สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับของคุณยายวรนาถนะคะ สวัสดีเช่นเก่า สวัสดีเช่นเดิมเนาะ มื้อนี้คุณยายวรนาถก็สินำเรื่องเล่าเรื่องหลอน เรื่องตื่นเต้น หรือว่าที่มีเนื้อหาสาระมาให้แฟนคลับได้ฟังคือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้สิเป็นคลิปภาษาลาวเด้อ แล้วบาดนี้ก็อาจสิมีเสียงพากย์เป็นสองคน คือจั่งคุณยายวรนาถกับอีพ่อ แต่คุณยายวรนาถก็สิเว้าก่อน สิเอาความรู้ หรือว่าสิเอาเคล็ดลับเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องว่านเรื่องยามาฝากแฟนคลับ ก็ให้แฟนคลับฟังเบิ่งเด้อว่าว่านยาที่คุณยายเว้าไป หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่คุณยายเว้าไปนี่ มันได้ถืกไผจักคนแหน่บ่ ได้ถืกเฮาบ่ หรือว่าคนในครอบครัวญาติโกโหติกาแหน่บ่ จั่งซี้นะ ถ้าบ่ถืกก็บ่เป็นหยัง เฮาก็ฟังเอาเป็นเกร็ดความรู้เนาะ แล้วก็สิมีเคล็ดไม่ลับ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ คุณยายวรนาถก็สิแถมสมุนไพรให้แฟนคลับ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ คืนความสุขให้แฟนคลับจั่งซี้นะเนาะ เว้าถึงว่าคืนความสุขให้แฟนคลับ สิมีแฟนคลับผู้หนึ่งเด้ เพิ่นว่า ช่องแบบคุณยายวรนาถนี่ อันที่เว้าแต่เรื่องสมัยเก่าๆ เว้าแต่เรื่องสมัยพู้น ตั้งแต่พ่อแต่แม่ สมัยปู่ย่าตาทวดเฮาพู้น หนูนี่หาฟังมาแต่โดนแล้วบ่พ้อจักเทื่อ หนูหัวก็มาพ้อช่องของคุณยายวรนาถนี่ล่ะ พ้อคักแล้วบาดนี้ นี่ล่ะช่องแห่งความสุขแล้วว่าซั่น แฟนคลับผู้หนึ่งคอมเมนต์น่ะนะ คุณยายก็คิดอยากหัว เอาเป็นอันว่าช่องไอ้ขนหัวลุกของคุณยายวรนาถนี่ ก็เป็นช่องคืนความสุขให้แฟนคลับก็แล้วกันเนาะ สิมีหลายอย่างเด้ ช่องของคุณยายวรนาถนี่ ถ้าแฟนคลับติดตามดีๆ ถ้าฟังดีๆ ก็สิอาจสิมีแต่เรื่องที่มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรู้เคล็ดลับอีหยังซี้ ก็สิมีหลายอย่าง ก็ขึ้นแล้วแต่ว่าผู้ใดสิคลิกเข้าไปพ้อคลิปใดจั่งซี้เนาะ คันคลิปใดเด้อ คลิปใดที่ถูกใจแฟนคลับ ฟังแล้วมันมีเนื้อหาสาระ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อแบบว่าบอกบุญให้เพื่อนร่วมโลก ให้เพิ่นได้ฟังได้เห็นนำกัน ที่ว่า เออ คลิปนี้มันมีประโยชน์เด้ เฮากดแชร์ให้คุณยายวรนาถก่อนนะ ว่าซั่น บัดนี้หมู่คนอื่นเขาก็สิได้ฟังนำเฮา เฮาก็สิได้บุญเป็นทอดๆ ต่อๆ กันจั่งซี้นะ จั่งพวกประเภทที่ถอนคุณไสย โดนคุณไสยจั่งซี้ เฮาก็สามารถ กดไลค์กดแชร์ไป หมู่พวกหรือว่าญาติโกโหติกาของทางเพิ่นเพิ่นอาจสิบ่มีหนทางออก บังเอิญก็เลยกดเข้ามาพ้อคลิปนี้เพิ่นก็อาจสิได้ทางออกจังซี่เนาะจังใดก็คุณยายวรนาถก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปคนเฮานี่อิหยังก็ตามมันก็บ่คือกำลังใจ ถ้าเฮามีกำลังใจแล้วมันก็มีแฮงที่สิเฮ็ดต่อไปที่ว่าสิสู้ต่อไปทีนี้เฮาก็มาเข้าเรื่องหวานเรื่องยาเนาะ คนเฮาเกิดมานี่ มันก็สิมี เกิดแก่เจ็บตายแม่นบ่ แต่ว่าบัดนี้คนเฮาคำว่าเกิดมันก็เกิด คนมันก็เลือกเกิดบ่ได้ ห่าลางคนก็สิเกิดหม้องห่างหม้องมีห่าลางคนก็สิเกิดหม้องทุกข์หม้องยาก แต่บัดนี้ จากนั้นมาก็สิมาเจ็บไข้ได้ป่วยก็สิหาเงินรักษาเจ้าของผู้มีเงินแหน่ก็สิรักษาได้ง่ายขึ้นแต่ผู้คนทุกข์คนยากนี่ก็สิรักษาตามมีตามเกิดเนาะ บัดนี้ห่าลางคนก็เจ็บแล้วก็บ่ต้องรักษาก็คือตายเลยจังซี่ก็บ่ต้องมาเปลียงเงินเปลียงทองรักษาก็มีจังซี่นะ แล้วบัดนี้เรื่องเล่าที่คุณยายกำลังสินำมาเว้ามันก็เป็นที่ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยของมนุษย์โลกของเฮานี่ล่ะมันบ่มีผู้ใดเกิดมาที่บ่ว่าสิบ่มีได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรอกแต่ละคนก็เจ็บไข้ป่วยหมดซุคนเนาะเพียงแต่ว่าผู้ใดสิเป็นน้อยเป็นหลายที่คุณยายสิเว้านี่ก็คือเกี่ยวกับ พวกท้องพวกไส้เฮานี่ล่ะ พวกกระเพาะนี่ ห่าลางคนนี่เป็นคักๆนี่ห่าลางคนนี่เป็นกระเพาะนี่ก็บ่ยอมไปหาซื้อหวานซื้อยามากินหรือว่าห่าลางคนเป็นแล้วก็บ่รู้จักรักษา หรือว่าไปรักษามาแล้วก็หมอก็รักษาบ่ได้ก็เพียงแต่ว่าทุเลาลงจังซี่ เอาไปเอามาแผลในกระเพาะที่มันเก็บไปโดนๆนี่มันก็สิเป็นแผล จากเป็นแผลก็มันสิเข้าไปกัดกระเพาะก็สิกลายเป็นวงดำๆอยู่แถวกระเพาะบัดนี้เอาไปเอามาก็สิกลายเป็นพวกมะเร็งบัดนี้คำว่ามะเร็งแล้วมันก็รักษายากเนาะห่าลางคนก็ จบเลยคำว่ามะแล้วจังซี่นะโรคกระเพาะนี่ถ้าเฮาเป็นถ้าเฮารีบรักษานี่ก็บ่มีปัญหาเด้คือจั่งไอ้ ช่างที่มาเฮ็ดเรือนของคุณยายวรนาถแกก็เป็นโรคกระเพาะเนาะ มาเฮ็ดเรือนบาดนี้มื้อนั้นเพิ่นก็คุณยายวรนาถก็บ่ฮู้ว่าแกบ่สบายนะว่าแกเป็นโรคกระเพาะมายามมื้อเช้าก็บ่พาคนงานมาทำงานเด้ บาดนี้คุณยายก็ท่าตั้งบักโดนหนึ่งก็เลยโทรถามว่า อ้ายเจ้าเป็นหยังคือบ่มาเฮ็ดงานบาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในโรงพยาบาลบาดนี้คุณยายก็เลยถามว่าเอ้าเจ้าเป็นหยังเจ้าก็ได้เข้าโรงพยาบาลเมื่อวานคือดีๆอยู่หั้นนะ แกก็เลยบอกว่า แกน่ะเป็นโรคกระเพาะขับรถ มาเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ตี 2เมื่อคืนนี้ปวดท้องหมดคืน จนหน้าเขียวจนว่าไส้บิดไส้งอแล้วก็ทนบ่ได้ก็เลยต้องขับรถไปเองเข้าโรงพยาบาลเองเลยหมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาล มานี่คุณยายวรนาถก็เลยบอกว่า อันทำมื้อแลงถ้ามันดีขึ้นเด้อก็ขอหมอออกจากโรงพยาบาล บาดที่นี่พอตกตอนแรกมากมันก็ดีขึ้นเนาะแกก็เลยขอหมอออกจากโรงพยาบาลคุณยายวรนาถก็ขับรถไปหาแกอยู่บ้านเลย ขับรถไปเบิ่งอาการแกนั่นแหละ ก็เลยเอายากระเพาะให้ได้บาดนี้คุณยายวรนาถก็เลยว่าโอ๊ยอยู่กันมาตักว่าจักปีสร้างเฮียนให้คุณยาย3 ปีเนาะยังบ่แล้วนะ ก็มันก็คุ้นเคยกันในบาด คุณยายก็เลยว่า เจ้าเป็นโรคกระเพาะเจ้าก็บ่บอกเนาะ อันหมอยาก็อยู่นี่เจ้าก็บ่บอกก็เลยว่าจั่งซี้เอ้านี่ยาเอาไปกินซะก่อนถ้าบ่หายบ่เอาเงินคุณยายวรนาถก็แฮ่งเป็นคนจั่งซี้นะ แกก็เลยต้มกิน ต้มกินจั่งมื้อแลงนี่ล่ะมื้อเช้าแกก็มาเฮ็ดงานได้เลย บาดที่นี่กินไปหม้อนึงนี่ล่ะบาดนี้ จากที่เคยออกค่อนท้องปวดแสบปวดร้อนจั่งซี้นะออกแบบ โรคกระเพาะ มันก็เจ็บเนาะมันสิเจ็บแล้วก็จุกเสียดบาดนี้ก็แน่น แน่นขึ้นแน่นขึ้นเด้ หาลางเที่ยแน่นขึ้นแน่นขึ้นหายใจสิบ่ออกพู้นเด้ไอ้มันจุกเสียดขึ้นคักลมมันตีขึ้น คล้ายๆจะเป็นกรดไหลย้อนเลยล่ะ บาดนี้ก็เลอออกบาดนี้ก็สิเปรี้ยวเด้ เปรี้ยวกินเลอเจ้าของจั่งซี้นะ บาดนี้เพิ่นว่ากิน หม้อนึงแล้วอาการแบบนี้บ่มีเลยบาดนี้มื้อนั้นคุณยายวรนาถก็เลยเห็นแกมากินตำบักหุ่งนำคนงานนั่นนะมากินตำบักหุ่งนำลูกน้อง ก็เลยว่าเอ้าอันอาทิตย์เจ้ากินตำบักหุ่งได้ละบ่ อันกินได้เหรอครับว่าซั่นบ่ว่าตั้งแต่กินตำบักหุ่งแต่เหล้าซุมื้อนี้ผมก็กินได้ อันสร้างเพิ่นว่านะแต่ตะกี้นี่ตำบักหุ่งนี่แต่ว่าจ้ำหน่อยๆนี่ก็บ่ได้แจ่วปลาแดกจ้ำหน่อยๆก็บ่ได้กินเผ็ดนิดเดียวก็บ่ได้มันสิบาดคือจังมีหยังมาบาดท้องจวดเข้าไปเลยเพิ่นว่าเวลากินเข้าไปมันสิผ่านเข้าไปในท้องนี่ คือจังมีเฮาเอามีดมากรีดท้องจังซี่มันสิเป็นบาดเป็นเสียดไปจังซั่นเลยแล้วว่า แต่ซุมื้อนี่สบายหลังจากที่กินยาโรคกระเพาะของคุณยายวรนาถเอาให้ต้มกินเนี่ย กินตำบักหุ่งก็ได้กินเหล้าก็ได้เนาะยามมื้อแลงเห็นกินเหล้านำเด็กน้อยเห็นคนงานอยู่เนาะปานนั้นน่ะ บัดทีนี้หลังจากนั้นมาเพิ่นก็กินมาเรื่อยๆเพิ่นกินหมด5หม้อ บ่ถามหาจักเที่ยให้หาก็บ่พ้อโรคกระเพาะ มันปานนั้นน่ะบัดนี้อีกโรคก็นึงได้บาดนี้ไอ้เกี่ยวกับพวกไซนัสนี่ ไซนัสอักเสบหรือว่าโรคริดสีดวงจมูกบ้านเฮานี่เนาะ อันคันภาษาหมอเพิ่นก็สิว่าโรคไซนัส แต่ว่าบ้านเฮาก็สิว่าโรคริดสีดวงจมูกจังซี้นะ คันมันเป็นคักๆนี่เนาะมันสิคันหยาบๆๆในหูดังนี่ บัดนี้มันก็สิ แล่นต่ำขึ้นไปนี่ ไปวนเวียนอยู่แถวๆนี่น้ำหูน้ำตานี่สิไหล บัดนี้หายใจก็บ่ค่อยออก บัดนี้ผู้เป็นคักๆมันกินคักนี่คล้ายๆมันสิกลายเป็น คือจั่งแมลงกินจมูกเนี่ยในโพรงจมูกของเฮานี่มันสิกินกัดกิน ห่วยผู้กินก็คักเด้อโรคไซนัสโรคริดสีดวงจมูกนี่ ถ้าโรคตัวใดมันกินก็คักมันสะสมมาโดนนี่ เวลาเขาเว้านี่เหลียวเห็นฮอดเหลือก เหลียวเห็นฮอดเหลือกไก่เพราะว่าเหลือกไก่กับไอ้ สายจมูกเขาเนี่ยมันสิต่อเนื่องกันแม่นบ่เวลาเขาเว้าอ้าปากขึ้นปากลงนี่เหลียวเห็นฮอดเหลือกไก่ลึกลักลึกลักพู้นแล้วมันขยับน่ะมันปานนั้นเด้ บาดนี้โรคตัวนี้ล่ะอีพ่อเลารักษาหายตั้งแต่สมัยตะกี้เราก็ไปหาขายบ้านขายยานะแต่พ่อมันยิ่งคนนี้ล่ะแต่ว่าไปนั่งเว้านำผู้ใดกายไปนี่เหม็นดังโพโพ เพราะว่ามันออกอาการเด้มันสิออกอาการกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวพวกโรคริดสีดวงจมูกเนี่ย บัดนี้ถ้าพ่อเราก็เลยรักษากินต้มอยู่8หม้อ รักษาหายขาดเลยแต่บัดนี้ ไอ้คำว่าหายขาดนี่ก็บ่ได้หมายความว่าไอ้เนื้อที่ ไอ้ริดสีดวงจมูกที่มันกินกัดกินไปแล้วบ่แม่นว่าเนื้อมันสิป่งขึ้นเด้ก็คือว่า โรคมันกัดกินเนื้อเยื่อโพรงจมูกเข้าไปแล้วมันก็สิหายไปเลย แต่เพียงแต่ว่ามันสิบ่กัดกินอีกต่อไป ถ้ามันกัดกินอีกต่อไปมันก็สิกัดกินน้ำหนาน้ำตามันก็สิกินไปทั่วก็จะกลายเป็นมะเร็งหรือว่าต้องจบชีวิตลงในตอนนั้นเลยว่าต่อไปแต่บาดนี้ ที่เขาพอเรารักษานี่ มันรักษาหยุดไปเลยหยุดโรคตัวนี้เพียงแต่ว่าเนื้อโพรงจมูกที่ ริดสีดวงมันกินไปแล้วมันจะบ่งอกขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันได้ขาดหายไปแล้วจังซี่นะอัน ให้คิดเบิ่งเอาเนาะเว้าก็บ่แม่นว่าคุณยายสิลามกจกกระเปียดอีหยังดอกว่าผู้เป็นเมียเป็นแม่นบ่เหม็นดังบ่โพเนาะท่วมน้ำลายปิดลงพื้นแมงวันเขียวบินตองบ่โพเนาะมันเหม็นกินปานนั้นมันกินมันแห้งหลายเวลาผู้เป็นผัวสินอนนำ ผัวได้เอากระโปะแห้งกระโปะข้าวแห้งน่ะคาบไว้ จังนอนนำเมียได้คันว่าซั่นแบบว่าได้กินดังเมียนะ มันเหม็นปานนั้นน่ะ คิดเบิ่งนอนนำเมียยามใดได้คาบกระโปงข้าว ให้พวกเจ้าคิดสภาพเบิ่งเอาว่าถ้าผู้ผัวเป็นเมียก็ต้องรังเกียจถ้าผู้เมียเป็นผัวก็สิรังเกียจแม่นบ่ เพราะว่ามันเหม็นมันทนบ่ได้อะเวลาสินอนนำกันได้คาบกระโปงข้าวใส่กันเนาะคิดเบิ่งเอา <laughs> เห็นแต่หมาได้คาบแต่กระโปงข้าวบ่แม่นเห็นคนแม่นบ่ ลาสินอนนำเมียได้คาบกระโปงข้าวเอาไว้นี่แหมโอ้ยละงึดหลายมันปานนั้นได้โลกกันนี่ ถ้าผู้ใดเป็นเด้อ อย่ารอให้ถึงขั้นผัวหรือเมียได้คาบกระโปงข้าวเวลานอนนำกันน่ะนะให้เฝ้ารักษาตั้งแต่เฮาไปหาหมอมันก็แฮ่งหมดหลายแต่เขาก็ยังรักษาบ่เซาเนาะยาแผนปัจจุบันรักษาบ่เซาเพียงแต่ว่า หายเร็วเนี่ยแต่ว่ามันบ่หายขาดอีกหน่อยก็กลับมาเป็นคือเก่าน่ะ เพิ่นก็ว่าห่าลางเที่ยเพิ่นก็ว่าภูมิแพ้ห่าลางเที่ยเพิ่นก็ว่าไซนัส อักเสบอยู่พอปานนั้นล่ะก็ให้ยากินเที่ยละกอบเที่ยละกำกินไปกินมาก็ลามใส่กระดูก ก็กลายเป็นโรคกระดูกเปราะโรคกระดูกพรุนก็ว่าไปแล้วได้โรคหนึ่งพอทุเลาก็โรคสองก็ขึ้นมาแทนที่แม่นบ่บ่เซาจักเที่ยผลข้างเคียงตลอดแต่ว่าสมุนไพรบ้านเฮาคันผู้ใดกินเข้าไปแล้วคันถูกเลยเด้ ก็คือหายขาดไปเลยเพียงแต่ว่าสมุนไพรมันเห็นผลช้าเนาะเฮาก็ต้องใช้เวลากินจังซี่นะอาจสิ7หม้อ8หม้อทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ร่างกายของแต่ละคนแล้วก็เกี่ยวกับโรคของแต่ละคนว่าเป็นน้อยเป็นหลายมาส่ำใดจังซี่นะ ห่าลางคนก็บ่แม่นว่าโอ้ยสั่งยาคุณยายมากินแล้วบัดนี้ อันคือบ่เซา เอ้าก็เลยถามว่าบ่เซากินไปหลายปานใดแล้วล่ะ3แก้วโอ้ยคัน3แก้วเซาเนาะ มันก็บ่แม่นยาคุณยายวรนาถแล้วแม่นบ่ล่ะมันก็ต้องเป็นยาเทวดาแม่นบ่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องกินยาให้มันถึง กินยาให้มันเซากินยาให้สม่ำเสมอ มันก็จะสิรักษาได้แม่นบ่นี่ละคุณยายวรนาถก็เลยนำเรื่องเล่าการเจ็บไข้ได้ป่วยมาฝากแฟนคลับมันนี่ก็ยังมีอีกหลายต่อหลายโรคอีกหลายต่อหลายยาสมุนไพรเด้อที่คุณยายยังบ่นำเอามาเว้าให้แฟนคลับได้ฟังแต่ว่าคุณยายวรนาถก็สิทยอยลงให้ฟังแต่ละโรคแต่ละคลิปก็สิอาจประมาณโรคสองโรคจังซี่เนาะ คลิปนี้เนาะเดี๋ยวคุณยายสิแถมเรื่องอันคุณยายสิแถมไอ้ความรู้เกี่ยวกับยา ให้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเจ้าของเองเด้อยาตัวนี้นี่คุณยายสิฝากบอกบุญ กับแฟนคลับเมื่อสุกูสุคนว่าถ้าผู้ใดเป็นลักษณะแบบนี้ก็ให้ไปหายาตัวนี้มาแก้เด้อบ่ต้องมาเสียเงินเสียทองซื้อนำคุณยาย หรือว่าบ่ต้องไปหา เสียเงินเสียทองซื้อนำผู้ใด ขอให้อย่างเดียวว่าถ้าผู้ใดเจอลักษณะแบบนี้เจออาการแบบนี้ก็ให้ไปหาว่านหายาตัวนี้ไปแก้เอาเองเด้อจังซี่นะ คือแฟนคลับเคยได้ยินบ่คำว่า ถ้าบ่ถึงคราวซวยมันก็บ่ซวยเป็นจังไดจังว่าจังซั่นบ่ติคนเฮานี่เคยได้ยินคำว่าขี้กระเดียนตอดคนบ่ เราก็เคยได้ยินคำว่าขี้ไก่กือตอดคนบ่ เราก็เคยได้ยินคำว่าบักหอยตอดไผเป็นบ่จังซี่ นี่ล่ะ อันเป็นไปได้เลยล่ะก็คืออันแทบสิบ่เป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปแล้ว คุณยายวรนาถก็เกิดมาเฒ่าปานนี้ล่ะแทบสิบ่ได้ยินเลยเด้คำว่าขี้กือบักหอยขี้กระเดียนตอดไผเป็นจังซี่นะแต่ว่าถ้ามันได้ตอดเด้อผู้นั้นเกิดเคราะห์แล้วก็สิหาว่านหายารักษาบ่ได้เลย บาดนี้คุณยายวรนาถสิมียาตัวนี้มาบอกแฟนคลับคือบอกบุญให้กันบอกบุญให้แฟนคลับได้ฟังเมิดสุกูสุคน ฟังเบิ่งดีๆเด้อว่ายาตัวนี้แก้ขี้ไก่กือ แก้ บักหอยตอด แก้ขี้ไก่เดือนมันแม่นยาตัวใดก็เป็นยามาตั้งแต่บรรพบุรุษของคุณยายพุ่นละว่าก็เลยมาบอกต่อบอกกับบุญ แต่ว่าก็บ่ได้ขออนุญาตอีพ่อดอกคุณยายวรนาถสิบอกเลยจังซี่นะ บ่ต้องไปขออนุญาตเลาดอก <laughs> ห่าลางคนก็เลยคิดว่ามันเป็นไปบ่ได้ดอกที่ว่าขี้ไก่เดือนอยู่ๆมันตอดคนได้จั่งใดเฮาใส่เบ็ดใส่ก้างอยู่ซุมื้อแม่นบ่ บ่เคยตอดไผอะแต่ว่ามันเกิดคราวซวยมามื้อหนึ่งมันตอดเฮาคือบักหอยนี่หม้องใดมันตอดคนเอาปากก็บ่มีไอ้คือมีตั้งแต่เกล็ดบักหอยอั่นหม้องปากมันแม่นบ่เกล็ดแผ่นๆมันน่ะ มันสิเอาหม้องใดมาตอด แต่เวลาถึงคราวซวยมันตอดเป็นน่ะ ขี้กือคือกัน ขี้กือนี่เวลาเฮาไปเอาเวลาเฮาเอามือไปต่อยหรือว่าเฮาเอาตีนไปต่อยหรือว่าเฮาเอาไม้ไปต่อยมันสิขดเลยแม่นบ่ บาดนี้มันสิตอดได้จั่งใดเอาแต่บาดทีนี้มันตอด ฟังเบิ่งเด้อแฟนคลับสิยกตัวอย่างให้ฟัง ว่ามีแม่หญิงคนหนึ่งถืกขี้กือตอด บาดนี้ รักษาบ่เป็นแล้วบาดนี้คล้ายๆที่ว่าขี้กือนี่มันบ่เคยตอดคนนี่เนาะเกิดคราวซวยของเราเด้แม่หญิงคนนี้นี่มื้อนั้นเราสิไปใส่เกิบพอเราไปใส่เกิบขี้กือมันก็กอดเอาเลยกอดเอานิ้วโป้งเขาเลยพอมันกอดแล้วมันก็ตอดพร้อมเลยอาการของมันนี่พอตอดปุ๊บนี่มันสิเขียวขึ้นมาทันใดเลยเด้เขียวแหล่คือจังถือคือเลือดเขาบ่เห็นเลยคือเลือดบ่แล่นน่ะมันสิเขียวขึ้นมาทันใดเลยบาดนี้ก็ตอดแตะหัวบ่ตีนแล่นขึ้นตำเข้าหัวใจบาดนี้พอมันแล่นพิษมันแล่นเข้าหัวใจบ่ก็ปวดหลายบาดนี้ห้วย ให้ละว่าล้มฟุบลงห้วยละแม่งลงไปเลยเจ็บหลายปวดหลายน่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วบาดนี้ก็ไปหาน้ำเหล้าน้ำหยังมาโปะไว้มันก็บ่เซาเด้บาดนี้ อันโรคอันนี้คันได้ซึมเข้าไปแล้วนี่คันรักษาบ่ทันนี่ อีพ่อของคุณยายวรนาถว่าบ่เกิน7มื้อได้ตาย ขี้กือตอดนี่คันรักษาบ่ทันนี่ตายเลยเด้ มันปานนั้นเด้ถ้าเฮามันได้ตอดเข้าไปแล้วแม้กระทั่งเห็ดนี่เฮาก็ยังกินบ่ได้เห็ดหยังก็ตามมันสิแพ้เลยเพราะว่าขี้กือนี่มันกินเห็ดแม่นบ่ บาดนี้พอพิษขี้กือมันแล่นเข้านำร่างกายร่างหยังเฮาพอเฮากินเห็ดเข้าไปมันก็สิออกอาการแพ้ทันทีจังซี้นะ บาดนี้ อีพ่อเฮานี่ก็เลยไปพ้อ แม่หญิงคนนี้ล่ะว่าที่ถืกขี้กือตอดอีพ่อเราก็เลยบอกให้ยาแก้นะคำว่ายาแก้นี่มันก็คือ1ดังเวอร์หมูป่าเด้อแฟนคลับให้จำไว้เด้อ ดังเวอร์หมูป่านี่ บ่แม่นหมูกี้ที่เขาขายนำตลาดบ่แม่นเด้หมูกี้คล้ายๆว่าคือหมูป่ามันบ่แม่นหมูเขาเลี้ยง มันสิคล้ายหมูป่าบ่หมูกี้โตดำๆเตี้ยๆแม่นบ่แต่ว่าซุมนั้นบ่แม่นเป็นของปลอมหมูป่าต้องเป็นหมูป่าของอีหลีดังเวอร์ของมันมันสิปากเวอร์แม่นบ่ดังหมูป่านี่ ปากมันสิเวอร์ออกมาแม่นบ่มัน หั่นล่ะ เวลาพวกนายพรานเขาเจ้าไปหาหมูป่ามาได้เขาเจ้าก็สิตัดเอาส่วนดังมันเอาไว้ เพิ่นก็สิตากแดดแห้งไว้นั่นล่ะเข้าไปหาเอาหม้องเว่อร์ๆปากมันบานของมันนั่นล่ะปากใต้ปากเทิงนั่นบาดนี้อันที่สองก็คือ ขี้กระโมดดังแค ฮู้จักบ่คำว่าขี้กระมดดังแค แคหมดทุกโตนี่เพิ่นสิว่ามันสิมีก้อนขี้หมาแม่นบ่อยู่หม้องไอ้หม้องดังมันนี่แคมันสิปากแคยาวๆแม่นบ่สิเขียนสิเป็นคือจั่งขี้บักหอยปังหน่วยบักหอยปัง วางอยู่หม้องดังมันนี่แหมหม้องอยู่ส่วนหัวมันแหม อันบ้านเฮาเอิ้นขี้กระมดดังแค เวลาเขาเจ้า อาจสิเป็นฟาร์มหรือว่า นำร้านขายยาโอสถแหน่หรือว่าจั่งใดหม้องใดหม้องหนึ่งที่เขาเจ้ามีขี้กระมดดังแคคันเห็นแล้วขอไว้เลยแฟนคลับทุกคนถ้าเห็นขี้กระมดดังแคให้ขอไว้ แล้วก็เอามาตากแดดแห้งๆไว้ก็เก็บไว้คู่กัน ก็คือดังเวอร์หมูป่าขี้กระมดดังแคสองอย่างนี้ เวลาเฮาได้มาแล้ว ให้เอามาตากแห้งๆไว้ แล้วเฮาเก็บไว้ พอเกิดผู้ใดผู้หนึ่งหรือว่าญาติโกโหติกา ถือบักหอยตอด ถือขี้กระเดียนตอด ถือขี้กือตอดจั่งซี้ มันสิแก้พิษได้ พิษสามอย่างนี่ถ้าตอดผู้ใดผู้หนึ่งถ้าเฮาไปหาหมอหมอสิบ่มีพิษแก้หมอสิบ่มีเซรุ่มแก้เพราะว่าปกตินี่ทาง โลกปัจจุบันของเฮานี่มันสิมีตั้งแต่ เซรุ่มพิษสุนัขบ้าเซรุ่มงูจังซี้มันหรือว่าบางที่นี่งูบางประเภทนี่แทบสิบ่มีเซรุ่มเลยบางจังหวัดแม่นบ่ แต่บาดนี้ถ้าเฮาไปบอกหมอว่า เฮาถูกบักหอยตอดถูกสิขี้เดียนตอดถูกกิ้งกือตอดจังซี้ เอาคิดเบิ่งว่าสิมีเซรุ่มแก้บ่แต่ว่ายาสมุนไพรพื้นบ้านปัญญาชาวบ้านของเฮานี่มันแก้ได้เด้อแฟนคลับให้ไปหาไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านบาดนี้พอได้มาแล้วเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ พอได้มาแล้วบาดนี้วิธีใช้เด้บาดนี้ เฮาก็เอามาฝนเฮาก็มีหินฝนมีดบ้านเฮาแม่นบ่แต่ละครัวเรือนมันก็ต้องมีแทบซุคนนี่ล่ะหินฝนมีด ก็เอาดังเวอร์หมูป่านี่ฝนบัดนี้ก็จุ่มน้ำฝนบัดนี้ก็จุ่มน้ำบัดนั้นฝนออกก็จุ่มน้ำบัดนั้น บัดนี้ขี้กระมดดังแคก็คือกันเอามาใส่หินฝนมีดฝน ไปเรื่อยก็จุ่มน้ำ กะว่ามันข้นจักหน่อยแล้วเด้เป็นยาจักหน่อยแล้วบาดนี้บีบบักนาวลงหม้องที่เฮาฝนออกมาหม้องที่ เฮาฝนออกมาจาก หินฝนมีด บาดนี้ หม้องข้นๆมันนี่เฮาก็สิมาแปะเด้บาดแปะหม้องปากแผลหม้องมันตกกัดเฮานั่นน่ะไอ้บาดนี้ส่วนที่เหลือบาดนี้เฮาก็ ผสมน้ำก่อยๆจักหน่อยเฮาก็กิน ให้ละว่าเทิงกินเทิงทา จากนั้นก็บ่เกิน กินไปกินมาบ่เกิน 3-4 เที่ยพิษนี่จักลักหนีไปไส หายเลยแม้กระทั่งพวกสัตว์มีเขี้ยวทุกชนิดก็รักษาได้เด้อ เพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะเพิ่นเอิ้นว่า ควบคุมแบบกว้างขวางน่ะนะ เกี่ยวกับพวกสัตว์มีเขี้ยวมีคม มันยังรักษาได้บ่แม่นว่าแต่สามอย่างนี้ ถ้าแฟนคลับของคุณยายได้ยินได้เบิ่งเขามาฟังคลิปนี้แล้ว ก็พากันไปหามาไว้ใช้เด้อบาเที่ยมื้อใดมื้อหนึ่งมันจำเป็นที่จะต้องได้ใช้ เอาเป็นอันว่าคลิปนี้เนาะคุณยายวรนาถก็ขอบอกบุญให้แฟนคลับได้เมิดได้ฟังหมดสุผู้สุคนเด้อ อันบัดนี้จบจากที่คุณยายบอกไปบัดนี้คุณยายก็สิ ให้เฒ่าพ่อมาเว้าต่อเลยเด้อนิทานพื้นบ้าน ที่มีคติสอนใจ คุณยายมาฟังเบิ่งแล้วว่าเรื่องนี้คุณยายเว้าสู้เฒ่าพ่อบ่ได้ เฒ่าพ่อเลาเว้ามันสิมีฟีลกว่ากัน ให้แต่ฟังเบิ่งเด้อว่าอีพ่อนี่ เลาเคยเว้าตั้งแต่เรื่องนายพรานเว้าตั้งแต่เรื่อง สงครามจั่งซี้เว้าเรื่องผีเรื่องลึกลับเฮาลองมาฟังเบิ่งว่าเรื่องนี้ การเว้าของอีเฒ่าพ่อนี่มันแตกต่างกับเรื่องก่อนๆมาแบบใดคุณยายวรนาถเว้าจบนี่ก็เสี่ยวเฒ่าพ่อเข้าต่อเลยเด้อ คลิปนี้เด้อถ้าเฒ่าพ่อเลาเว้าขาดเหลือจั่งใดขาดตกบกพร่องจั่งใดหรือว่าคุณยายวรนาถเว้าขาดตกบกพร่องจั่งใด ก็ขออภัยแฟนคลับล่วงหน้าไว้ก่อนเด้อ
มานี่มีตั้งแต่นิทานเรื่องนกกระซุ่ม นกกระซุ่มมันเป็นหยังจั่งหัวล้าน สาเหตุที่นกกระซุ่มหัวล้านมันเป็นจั่งซี้มันมีที่มาอยู่ว่า นกกระซุ่มกับหมูป่ากับ งูเหลี่ยม กับช้างเป็นเสี่ยวกัน
นกกระซุ่ม งูเหลี่ยมสร้าง
งูเหลี่ยมช้าง กับหมูป่าเป็นเสี่ยวกันซุ่มนี่บัดนี้ปลากุ้งหอย
กับหมูป่า
กระต่าย เป็นเสี่ยวกันปูนี่มันเอาไป
อืม อืมอืม
ปูสัตว์น้ำนี่เป็นเสี่ยวกับกระต่ายบาดนี้ ปลาหนองมันหลายเด้สมัยอยู่มันบ่ล่ะมันคนก็บ่มีเครื่องมือดีคือซุมื้อนี้มันเอาไป
อืม
ปูปลาก็หลายมันเอาอิหยังก็บ่อึดบ่อยาก
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันเลย บาดนี้งูเหลี่ยมกับนกกระซุ่มกับช้าง กับหมูป่าชวนกันไปสาปลาเพิ่นไปสาปลาเฮาว่าซั่นไปสาปลาเฮาว่าซั่นพากันไปฮอดแม่น้ำคลองน้ำเลยครับ บอกงูเหลี่ยมปั้นคู่เอาให้มึงผู้ปั้นคู่ไว้มึงผู้นอนลง มันจังปั้นถ่วมง่ายมันบ่ล่ะ มันจังบ่ได้เอาดินใส่หลาย งูเหลี่ยมก็นอนขวางน้ำครึ่งนึงไอ้เจ้าหมูป่านี่เป็นผู้ดุดขี้ตม ดุดขี้ตมขึ้นใส่คู่มันไป ขึ้นใส่ คู่งูเหลี่ยมดุดขึ้นดุดขึ้นดุดขึ้นกวางโจ้โก้พอดี วิทย์เลยมันไปไอ้เจ้าช้างมันผู้สาน้ำมันก็โซ่ใหญ่ได้มั้งล่ะ
อืม
ดูดน้ำโจ้ ดูดน้ำโจ้ ข้ามคู่มันล่ะ
อืม
มันก็บกลงบกลงที่น้ำบกลงบกลงบกลงนี่ก็ว้ายบ่ได้แล้วนี่ว่าซั่นปลาว่า ปลาว่าโอ้ยบ่ได้นั่นสิตายกุ้งเล็กกุ้งน้อย หอย ปู ให้ว่า นกกระซุ่มเก็บใส่ของจนเต็มอีจริงของนกกระซุ่มไงมึงเห็นมันก็เลี้ยงไง
เออเห็นอยู่
นกกระซุ่ม นั่นล่ะ นกกระซุ่มเก็บใส่ของใกล้เต็มเลยเก็บใส่ของมัน
มันเก็บใส่ของมัน ยุ่งยุ่งตรงนี้มัน
นั่นล่ะข้างมันอยู่ท้องมัน
อืม
บาดนี้ ปลาเลยบอกว่าเอาซั่น เอาจังซี่ไปบอกบักเขียนโม่เร็วๆว่าซั่น ไปฮอดสะพังนี่บอกบักเขียนโม่แล่นไปบอกกระต่ายให้กระต่ายมาปรึกษาดูว่าซั่นมันเป็นไงว่าซั่น ตายบ่ได้นี่สัตว์สาว่าสิ่งนกกระซุ่มเก็บของหมดแล้วว่าซั่น เป็นกุ้งเป็นปูเป็นหอยเป็นซิวว่าซั่น บาดเขียนโม่ก็เต้นหัวพักสะงุมขึ้นฟังหมดแล้วขึ้นหาโคกกระต่ายอยู่โคกเรียกกระต่าย กระต่ายเขียนโม่ก็เต้นไปฮอดพุ่นแล้วฮอดโคกปั๊บหมูบอยู่โอ้มึงอย่าว่าหมูบอยู่นี่ว่าซั่นว่าไปวงเขาเจ็บบ่ หมู่เฮาก็สิเบิดแล้วว่าซั่น มันผู้ใดเจ็บบ่ได้ว่างาดว่าซั่นว่าโอ้ยนกกระซุ่มเจ็บเจ้าของก็สิเบิดเปิ้นพวกกุ้งพวกปูพวกหอยว่าซั่นว่า จนก็สิเต็มของมันแล้วว่าซั่น กระต่ายก็อยู่บ่ได้ก็ไปคือเดี๋ยวกูไปซอยเองว่าแล่นจันมาเลยกระต่าย มาฮอดแต่ฟังน้ำนี่บอกป่า เบิดชูป่าให้ฮ้องกันเสียงเดียวกันเลย กูสิกินนกกระทุ่ม ว่าเสียงเดียวกันไปสัตว์สาว่าจริงแน่นอน กูสิกูโมสร้าง
เออ
กูสิมั่งดูขางงูเหลี่ยม กูสิเหลี่ยมเขียวงูปลาให้ว่าพวกเดียวกันเบิดเป็นหมู่ความกันเลย
เออเออให้บอกพร้อมๆกัน
ให้ว่าความหลายเสียงซอยเสียงดังเสียงสนั่นเชี่ยวไปเบิดได้ไปหมดละ
เออ
กูสิกินนกกระซูม กูสิกูโมสร้าง กูสิมั่งดูขางงูเหลี่ยม กูสิเหลี่ยมเขียวงูปลาเฮ้ยกูอยู่หรอก ไอ้จมูกไอ้จมูกงูเสียมงูเหลี่ยมนี่ติ่งยุยัดเลยมันกูอยู่แล้วกูจะไปเลย ไปเลย ไอ้จมูกปลาแล่นก้อนหมูเลยมันเร็วจมูกปลาแล่นควกขึ้นฟังก้อนหมูเร็วนะจันจันขึ้นโคก
เออ
งูเหลี่ยมก็ ง่วงง่างมาเลย ไฟแตกขึ้นมาหมดละน้ำไหลเข้าที่บ้าน นกกระซุ่มฆ่านักของปลาไปบ่ได้ที่ชักที่เสียอยู่สิมันนักของปลามันเป็นบ่ได้มันดีหลายเลย
ดิ้นตายมันดิ้นตาย
มันแปลว่าอะไรน้ำก็สวมหัวเอาปลาซิวลกคนหัวตั้ง8 มิลลิตรซุ่มปลาซิวซุ่มกุ้งลกคนหัวนกกระซุ่มจังหวะนกกระซุ่มหัวล้านเท่าซุ่ม
มันก็เลยหัวหลั่นเพราะมันถือปาดเนาะ
เออ มันก็เลยหัวล้านถูกปลาลุ่มกระสากำมันแล้ว
อืม
ลกขนหัวจน8 มิลลิตรเท่าซุ่มมือ นกกระซุ่มก็เลยหัวล้าน นิทานเรื่องนี้กา ใส่พิจารณาญาณคิดคุณโ
อย่าพูดเบาดิ
ใส่พิจารณาญาณคิดเบิ่ง ว่ามันแม่นความจริงบ่นี่ล่ะสาเหตุที่นกกระซุ่มหัวล้านก็เนื่องจากว่า จากกินเขาหลายก็เลยเขาก็เลยมาลกขนหัวเจ้าของ นิทานก็จบที่เพียงเท่านี้
คือมวนแต่บ่เตี้ย